ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้มาอยู่กับเกม <laughs> อะไรวะ สโลเลย นะครับ เกมอะไรสักอย่าง ลืมชื่อไปแล้ว นะครับ สโลเลยเป็นไง แป๊บนึงนะฮะ ภาพอาจยังไม่เสถียรนะฮะ อาจจะมี ขอให้เดินหายแป๊บ เดินแป๊บ เดินแป๊บ โอเค ทำไมมันต้องสโลว์นะฮะ เกมนี้ก็คือ นะฮะ โอ้ มาเรามานี่เรา นะฮะ ผู้หญิงคนนี้ก็คือแฟนเรานะฮะ แหม หน้าตาดีนะ ต้องมีแฟนสวยอยู่แล้ว สวยใช้ได้นะฮะ นะ เนื่องจากเธอนะครับ หลับไหลนะฮะ พระเอกเลยอยากให้เธอตื่นนะฮะ เลยมาปราสาทลึกลับแห่งหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค เพิ่งเล่นจอยครั้งแรก ใช้จอยนะ โอเคนะครับ เพื่อได้ความอรรถรส นะครับ ต้องฆ่ายักษ์ถึง 16 ตนเพื่อให้เธอฟื้นจากความหลับไหลนะครับ รู้ดี เอวเป็นเอวเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ รู้ตำแหน่งของบอสตัวที่1แล้วนะครับ เลยต้อง ช่างชัยกีฬาแห่งประเทศนะฮะ เราจะไปนะ ภาพอาจจะไม่เสถียรหน่อยนะฮะ ก็ อดทนไปนะครับ ขึ้นสิลูก ขึ้น ขึ้น โอเคนะครับ แหม ใช้จอยแล้วลำบากจริง กูไม่ได้ใช้ ธนูติด เก็บ ไป ไป ไปเร็ว นะมาอาจจะคุมยากหน่อย ไปนี่ดิเวน นะฮะ โอเค โปรแกรมอาจยังไม่เสถียรกับเครื่องผม กับเครื่องคอมผมนะฮะ เลยจะ โอเค ฮะ ถ้าถ่วงๆก็ขออภัยด้วยนะฮะ เราจะไปปราบบอสตัวที่1นะฮะ เรื่องราวก็คือเล่าไปแล้วเนาะ นะฮะ เรา การจะให้นางเอกฟื้นคืนชีพนะ ต้องมีข้อเสนอก็คือฆ่าบอส16ตนนะฮะ 16 ตนก็คือเป็นสัตว์โบราณนะฮะ เช่นนก หมูหมากาไก่ ไก่ไม่มีละ เต่า งู ปีกนก สัตว์น้ำ โอ้โห หลายอย่างนะฮะ บอสตัวที่1ก็จะมาเป็นเหมือนควายนะครับ อาวุธประจำตัวก็คือกระบองครับผม แหม รู้ดี เนี่ยเขาเรียกว่ารู้ดีนะฮะ เพราะเล่นมาแล้วของ PS2 <laughs> ผมก็ใช้โปรแกรม PS2 เล่นนะฮะ ถ้าใช้ของ PC นี่ อย่าผมเชื่อเถอะโหลดคอมให้ดูมาเล่นดีกว่า นะครับเพื่อความอรรถรสจริงๆต้องใช้จอยครับกดย้ำมาเวนมึงควบคุมดีๆดิ นะครับ ถ้าเกม ท่านผู้ชมดูแล้วถ่วงๆนะฮะเขียนได้นะครับจะได้ปรับ เดี๋ยวเรื่องภาพไอ้สีดำๆนะฮะมันเดี๋ยวมันก็จะให้ มันเพิ่งเปิดนะฮะโปรแกรมอ่ะมันเลยจะมี รอยดำๆหน่อยรอให้มันเสถียรไปเรื่อยๆนะฮะโปรแกรมก็จะความนี่ก็จะไม่มีแล้ว นะครับอดใจรอนะฮะ โอ้ย นะฮะอาจจะพูดเบาไปหน่อยนะฮะ เข้มจนเป็นไงล่ะ อุ้ย มึงลำบากกูจริง นะฮะเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะฮะเห็นไหมฮะ นะฮะข้างบนไอ้มาเวนโอ้ยไม่ได้นะฮะมาคู่ใจเรานะฮะเราต้องเรียกดีๆนะฮะ โอเคโอเคโอเคควบคุมยากมากนะใช้จอยเนี่ย โอเคมาถึงแล้วนะฮะ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นะครับ ถ้าเนื้อหาไม่เข้าใจนะครับไปหาอ่านก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว part 2เดี๋ยวค่อยเล่าต่อนะครับต้องจัดการบอสตัวที่1ให้ได้ก่อนนะครับแล้วเธอ4 นาทีแล้วในการถ่ายนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะฮะจะเห็นเงาลางๆออร่าล่างม่วงๆนะฮะแป๊บนึงจับไมค์ก่อนโอเคนะครับ รอบนี้ผมใช้จอยเล่นนะเพื่อความอรรถรสจริงๆ slow มึงอย่า slow ได้ไหม แม่ง slow เป็นพระเอกเลยตอนเดินเนี่ย อ๋อทางนี้ทางนี้ นะฮะ กระโดดแล้วก็ปีนนะครับ slow อีกกระโดดแม่งเลย ฮึบ โอเค ไป นะครับภาพอาจจะมึงจะ slow ไปไหน แล้วกูจะฆ่าบอสแล้วมันจะ ไวนะครับไวบางครั้งก็จะไวนะครับกระโดดครับ โอ้ยเกือบไป โอเคนะฮะ ผมจะทำเป็นทีละ part ของบอสนะฮะ บอสผมก็บอกไปแล้วนะฮะบอสตัวนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆควายนะฮะอาวุธประจำตัวคือกระบองครับผมกูจะพูดซ้ำทำไมวะ นะครับเพราะพี่ชายของผมนะฮะประมาณตอนผมยังเด็กอยู่ตอนที่ไม่กล้าเล่นแนวนี้เพราะกลัวแพ้นะ <laughs> โอเค นะฮะพี่ชายผมเป็นนักฆ่ายักษ์นะฮะ ผมนับถือเขามากๆ <laughs> พี่แกเล่นโหดจริงๆนะฮะเลยนับถือนะครับ พี่แกสายโหด ผมเลยต้องมาสืบสาน เจตนารมณ์ของพี่ <laughs> นะฮะ ตอนนี้ ต้องเจตนารมณ์ของพี่ชายนะฮะจิตใจร้อนๆนะฮะพี่ชายเราปราบยักษ์ได้แล้วเราก็ต้องปราบได้บ้าง โอเคนะฮะการปราบยักษ์ที่ดีนะฮะต้องดูประวัติของบอสแต่ละตัว กูไม่ได้กระโดดกูจะให้มึง ขึ้น แม่งไง กูไม่ใช่มึงกระโดด ขึ้น แป๊บหนึ่ง มึงโง่หรือฉลาดกูทำหน่อย โอเคกูโง่เอง เฮ้ย ปีน ปีนดิ โอเคกูกดมั่วแป๊บหนึ่งผมยังไม่ชินกับจอย อีเวนกูขอร้อง ชาร์จเอ็นชาร์จเอ็นชาร์จ รู้แล้วจะทำไง ตัดคลิปขึ้นเลยนะครับโอ้ยขึ้นได้สักทีนะฮะตรงนี้ภาพอาจจะไม่เสถียรนะฮะเพราะ ไม่รู้เป็นอะไรนะจุดนี้ผมก็เลยแก้มันยังไม่ได้เลยสาเหตุนี้นะ ก็ท่านผู้ชมอาจจะมีปุ๊บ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 เหมือนภาพเคลื่อนไหวนะครับถ้ามือตาก็ปรับเป็นจอเล็กนะฮะอย่าดูจอใหญ่จะไม่ดีนะครับ จะโอ้โหโอ้โหอย่าโอ้จับดีเวนโอ้ โห โอ้เกือบตายโอ้โหสูงเป็นริ้วเลยโอ้ย โอ้ เซเลย โอ้ย เซเลยทีเดียว โอ้ย สวยชิบหายนะฮะ ชื่อเกมก็ เกมที่อะไรวะ เกมก็ไม่มีชื่อบอกด้วยกรรม นะฮะเรามาดูความสามารถบอสตัวนี้นะฮะดูจากขาแล้วนะฮะพี่แกจะเป็นกระทิงแน่นอนครับที่ผมเราไว้นะอาวุธของเขาก็คือไหนกระบองอยู่ไหนวะ โอเคนะฮะจะเห็นว่าจะมีกระบองน้อยๆนะฮะแต่พลังการโจมตีมหาศาลนะฮะอย่าไปลบหลู่เขานะฮะ นะฮะการจะปราบบอสตัวนี้ก็คือนะฮะ ต้องไปแทงจุดอ่อนของมันนะฮะจะเป็นยันเหมือนผ้าคลุมที่เราใส่อยู่เห็นไหมฮะเดี๋ยวจะเป็นลายอย่างนี้นะฮะแทงเข้าไปในรูนะครับ ถ้าคนโง่จริงนะฮะที่ไม่อยากให้บอสมาตีใส่เราแบบโดยตรงนะ แหววสวยแล้วกู กดผิดปุ่ม นะฮะ มันได้ยินเสียงเรานะฮะ เห็นไหมฮะบอสก็จะเกิดปฏิกิริยาการมองแบบฉับพลัน นะฮะเราก็หยิบธนูขึ้นมานะฮะไม่ใช่ดาบไม่ใช่ดาบนะฮะ การปราบบอสตัวนี้นะฮะ โอเคนะฮะเราจะยิงธนูขึ้นไปนะครับ อื้อ <laughs> ยิงมั่ว เอ้ย เอ้ย สวยละมุมไม่ดีแล้วกูมุมอับมุมอับหนีหนีหนี ไอ้จอยไอ้จอยอย่ากวนตีน นี่ฮะอย่าไปสนครับเดินตรงอย่างเดียวครับไม่ต้องมองข้างบน มันตียังวะ สวยแล้วมันเห็นกูแล้ว มา นะ เห็นข้างหลังไหมฮะจะมีทางขึ้นนะ โอเคเปลี่ยนดาบเปลี่ยนดาบ ทางเดียวนะคือ ปีนไปด้านหลังมันให้ได้ครับ อย่าให้มันฟาด เอาละ นะฮะบอสตัวนี้อาจจะเหมือนไททันหน่อย โอเคโอเคโอเคโอ้ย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  ฮึบ ปีน เกาะได้แล้วเว้ยนะฮะนะฮะจุดอ่อนมันก็จะขึ้นสีนะครับ อึ๊บ นะฮะเราเตรียมมีดขึ้นมานะครับโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นช้าก่อน นะหยิบมีดขึ้นมาครับกดสี่เหลี่ยมแทง อีกรอบนะฮะ อีกรอบครับ ล้มนะฮะบอสตัวนี้ก็จะล้มนะฮะเมื่อเราทิ่มขามันนะฮะกระตุ้นหลัง <laughs> ธนูยังปาก <laughs> ปากหลายจุดซะด้วยคงเจ็บน่าดูนะอาจจะแค้นเรามาก่อนก็เป็นได้ เซอย่าเหยียบอย่าเหยียบกูอย่าเหยียบกู เฮ้ย เฮ้ยอู้แรงแรง นะฮะเกมนี้อาจจะรันทดหน่อยนะฮะโอ้ยเดี๋ยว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  <laughs> แม่งสะบัดแรงชิบหาย โอเค ได้มุมละได้มุมละได้มุมละขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยช้าก่อนนายนายนายใจเย็น เห็นคอยหมอว่าอี โอ้ย ล้มไหม เอ้ย กำ ไม่ยอมอู้ยอู้ยอู้ อือ โอ้ย ขาพันพังแล้วมั้งเนี่ย ชออีกรอบคือความมั่นใจ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มเดี๋ยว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 โอ้โอ้ พักแรงฮะ ปีนฮะเราต้องใช้แรง การปราบบอสตัวนี้ช่างยากนัก ให้กูพักแรงก่อนได้ไหม อีเวนขอมึงนี่เอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ใจเย็นใจเย็น เอ้ย ดับไปซะ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ขอแรงหน่อยแรงขอแรงมากกว่านี้ เฮ้ยอุ้ย กำ สวยละ <laughs> บอสตัวแรกไม่ชินแล้วนะฮะ โอเคโอเคโอเคเอาไหมเอาไหม ได้มุม แทงฮะรีบแทงครับเราอย่ามัวแต่เกาะ เกาะเยี่ยม ได้มุมแล้วเว้ย อุ้ย เอ้ยมันขึ้นแล้ว จังหวะนี้นะเร็วเกาะเกาะให้ได้เพก กูเชียร์มึงอยู่แต่เนี้ย เร็วเกาะ ขึ้นไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เยี่ยม เร็วก่อนแรงจะหมด แรงหมดมึงตกทีมึงเจ็บตัว อย่าสะบัด <laughs> แรงกูจะหมดอยู่แล้ว เร็วเพก เร็วเร็วก่อนจะหมด เร็ว เร็วจะหมดแล้วขึ้นเร็ว เร็วเข้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบไป เฮ้ยเกือบเฮ้ยมาถึงตรงนี้ได้ก็คุ้มแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเหนื่อย เฮียเหมือนปีนเองเลย อึ๊บ เสร็จกูละมึง แค่นี้กูจะคืนให้เป็น2เท่า เอ้ย นะเราก็ขึ้นมา โอเค โอเคนะฮะ มาถึงหัวมันแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพักก่อนครับพัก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  เอ้ยตกตกฮู้ เวละ คอมึงดีนักใช่ไหม เลือดพุ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไลด์สไลด์สไลด์ หูสูงโคตรเลย เอาละ ลงหัวมาแล้ว เอาละ เอ้ย <laughs> เห็นข่าวกูไหมล่ะโอ้กูไม่ปล่อยกูเป็นมดแบบไม่ปล่อย มึงคิดว่าจะสะบัดกูลงไอ้ ง่ายเหรอ เลือด พุ่งเลย เอาอีกสักชุดรอบนี้หนักหน่อย เลือดพุ่งโอ้โห เอาอีกสักชุด โอ้โหเลือดไหลเป็น เต็มจอเลยเฮีย รอบนี้สุดท้ายชาร์จแรงๆทิ่มลงไป อย่าโด นะการปรับยักษ์ก็ที่ดีต้องลีลาเยอะนะฮะ ดม เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่ากูเจ๋ง เฮ้ย เหนื่อยชี้หายเลย อยากเหี้ยเลยตายยากตายเห็นวะ นะบอสต่อไปไม่รู้จะเป็นชนิดแบบไหนนะ ชนิดที่ผมไม่อยากเจอมากที่สุดนะคือชนิดน้ำนะ ถ้าใครอยากเห็นปีศาจแต่ละตัวด่าถัดไปนะอย่าลืมกด subscribe นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นสีดำอะไรนะไม่ต้องไปสนฮะมันเป็นแค่เส้นนะฮะ เส้นเราเมื่อเข้าฆ่าเราเท่านั้น <laughs> ไม่มีอะไรบ้างครับ ไอ้เหี้ย นะท่านผู้ชมบอกทำไมไม่วิ่งหนีไปนะ หนีไม่พ้นครับ เชื่อผมเถอะไปไกลแค่ไหนก็ตายนะครับ นะ บอสชนิดต่อไปชนิดไหนก็ไม่รู้นะฮะถ้าใครอยากรู้แต่ละชนิดนะฮะหรืออยากเจอชนิดตัวเล็กไททัน นะฮะน้ำคงอะไรก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะเพื่อคลิปที่2น่าจะทำไวๆกว่านี้นะครับ ไปละฮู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  ว่าบอสต่อไปน่าจะเป็นชนิดไหนเนาะอยากรู้จัง